สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับ วันนี้วันที่ 4 ครับ เดี๋ยวจะลองหัดลงใน YouTube บ้างนะครับ จะหัดลงใน YouTube บ้างครับ นะครับนี่ฝากด้วยครับ ตอนนี้ชื่อกลุ่มเป็นนี่นะครับ ชื่อกลุ่มนะฮะก้าวไม้มงคลกาฝากนะครับ ของดีทนสิทธิ์นะครับ ชื่อกลุ่มนะฮะกลุ่มในเฟซแล้วก็กลุ่มในเพจนะครับ เหมือนกันครับ ชื่อเดียวกันนะครับ ฝากชื่อไว้ด้วยนะครับ ชื่อนามสกุลนะฮะกลุ่มเพจนะครับ นี่ครับเพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้ฮะเมื่อเช้านี่เพิ่งกลับมาครับ อันนี้กิ่งใหญ่นะครับนี่ กิ่งใหญ่ฮะใหญ่มากเลยนะครับลำใหญ่เลยนี่ครับ ดูกาฝากว่าสวยไหม โค้งมานี่อันนี้ยังไม่ได้รัดนะฮะ ไม่ได้รัดนะครับ ให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวเราค่อยรัดฮะ เพื่อกันหลุดนะครับ ตอนลูกค้าจัดส่งอีกนะครับนี่ครับ ดูครับใหญ่ไหมมะขามก็มีครับ นี่ครับ แล้วก็ไปทางนี้ฮะเนี่ยไปทางนี้ ไปทางนี้นี่ยาวไปถึงนั่นเลยครับ นี่ครับ อันนี้ถ่ายแบบให้ดูนะฮะสำหรับท่านที่ชอบนะฮะ ของดีจากธรรมชาตินะฮะก้าวไม้มงคลกาฝากของทนสิทธิ์นะครับ อันนี้กิ่งใหญ่นะครับ และนี่กิ่งเล็กครับ กิ่งเล็กนะฮะ เดี๋ยวจะลงใน YouTube ด้วยครับกำลังศึกษาหัดอยู่นะฮะอันนี้ก็เล็กครับ กิ่งเล็กแต่ว่ากาฝากโอ้โห บอกได้คำเดียวว่าโอ้โห นี่ครับ ยาวขึ้นไปนั่นฮะ นี่ครับ ลำใหญ่ไหมฮะดูเอา นะครับนี่ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อทักได้ครับ ติดต่อทางเฟซก็ได้นะครับ พิมพ์ชื่อค้นหานะครับ ชื่อจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับ หรือในเพจในกลุ่มก็ได้ครับนี่ครับ นี่ก็มีฮะเนี่ย กาฝากไม้มะขามนี่เป็นไม้ที่หายากนะครับ ไม้กาฝากมะขามหายากนะครับ บอกได้เลยและของดีครับ นะครับ โชคลาภเมตตา คือคนเกงขามค้าขาย คือสรรพคุณนี่ครบครับ อย่าเชื่อแต่ผมนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ นี่ฮะอันนี้ไม่ได้หลุดนะฮะแต่รัดไว้ก่อน นี่ครับ ดูครับ เนี่ยดูความเก่าฮะเนี่ยตะไคร่ขึ้นเลย แล้วก็นี่ครับ นี่ครับเนี่ย ให้ดูนะฮะกิ่งนี้ก็เล็กแต่ว่ายาวฮะเต็มเลยเนี่ย ยาวขึ้นไปนู่นเลยครับ พยายามให้เห็นชัดๆฮะพยายามให้เห็นชัดๆเนี่ย เห็นกาฝากไหมครับถึงยอดครับ ถึงยอดฮะ นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะหัดลงใน YouTube บ้างนะครับ ขอฝากด้วยนะครับเดี๋ยวหัดศึกษาดูก่อนครับ ท่านไหนสนใจนะครับเพิ่งได้มาฮะสดๆครับนี่ดูรอยฮะเพิ่งตัดมานะครับรอยเพิ่งตัดมาเลยเนี่ยรอยเพิ่งตัดมาครับ เพิ่งตัดมาครับรับประกันว่าเพิ่งตัดของใหม่สด นะครับ โอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ ที่ให้การตอบรับผมอย่างดีนะครับ และเชื่อมั่นในกลุ่มผมเพจผมนะครับ และในตัวผม นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ครับ ขอบพระคุณมากครับ ไม้มงคลกาฝากครับ9ไม้มงคลกาฝาก ขอบคุณครับ